อะไรเลย Special Campaign Kiss อู้นามะ ฮัลโหล สวัสดีครับ หูฟังหายไปหนึ่งข้างทวน หายไปไหนกันนะ ฮัลโหล ไฮไฮสวัสดีครับผม นาฬิกา เพิ่งมาดูครั้งแรกครับ อ่า น้องจีเหมือนเราเคยเจอกันครั้งหนึ่งที่โรโชมหาชัยหรือเปล่านะ ที่เป็นคนวาดรูป ช่วงเลือกตั้งเยอะๆ แบบว่าเป็นโปรเจกต์วาดรูป เสื้อสวยมาก เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ไม่อาบน้ำเสร็จนานแล้ว หรือหมายถึงพี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ทำไมมันค้าง ดีครับ อาก้า เฮ้ฉันบอกแล้ว <laughs> ไม่ คือจำได้แบบว่าช่วงจำได้ว่าคือช่วงนั้นเป็นช่วงเลือกตั้งไง แล้วแบบว่าก็มีแอคหนึ่งที่แบบว่าเหมือนวาดรูปอะไรเงี้ยที่แบบโปรไฟล์เป็นแบบเป็นเด็กผู้หญิงครึ่งหน้ากลมๆมาจากด้านข้าง น้องซีโดนไปหนึ่ง เฮ้ย ทุกคนรู้จักกันหมดเลยเหรอเนี่ย คมบังวะ ไหนบังอะ คันอะแขนอะ ไม่เปียกหรอจ้า คือโจเนี่ยไม่ได้ไป <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย คืออยู่บ้านแล้วก็ไป ฟิตเนสที่ยกเลิกไปแล้ว แต่ว่าขอ เป่าผมแป๊บนึง คือหน้าม้ามันเปียกอะคือเมื่อกี้ไปแปรงฟันมาแล้วมันเปียกอะ สวัสดีครับชื่อชื่อครับ สวัสดีครับ ขอปะแป้งหน่อยครับ ปะแป้งต้องงานเมื่อวานหรือเปล่า ฝนตกไหม คือแต่ว่าเมื่อเช้าฝนตกแบบตกแบบแหลกลานมาก เมื่อวานเพื่อนตัดเรื่องรุ่นสี่สนุกมาก โอ้ยทำไมผมยุ่งเงี้ย โปะผมหน่อย อะไรเนี่ย คือจะพูดอะไรนะ ลืม อ๋อ คือวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเว้ยทุกคน แต่ว่าเหมือนเพื่อนก็ชวนไปเล่นน้ำนะ แต่ว่า Nammonn ไม่ได้ไป <laughs> เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเราจะไม่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ ใช่ ก็เลยไป ฟิตเนส <laughs> ที่นี่ไว้ แล้วก็ไปตั้งแต่ตอนนี้ใช่ปะ เราก็เลยไปอาบน้ำที่ฟิตเนส เพราะรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้แบบว่าบริการฟิตเนสที่เราเสียตังค์ไว้เลย เราก็เลยไปอาบน้ำที่นั่น เรียบร้อย เฮ้ย โดนอะไรก็ไม่รู้กัดนะ ใช่ แล้วก็ไปอาบน้ำที่นั่น เราก็กลับมา แล้วกลับมา แล้วก็ไม่อาบน้ำแล้ว เราก็เปลี่ยนชุดนอน ผมไม่รู้กดคามิโอชิตรงไหน แต่ผมอยากจะกดหัวใจทำไงดี <laughs> เชียงใหม่ฝนตกหนักมาก อยู่ไม่ได้แล้ว ฮะ จริงเหรอ นึกว่าเชียงใหม่มันจะแดดร้อนเปรี้ยงๆ ทักทายจากอังกฤษครับ โอ้ ไปดูงาน บี เอ็น เค พรุ่งนี้ไหม ไม่ น่าจะเปียกอ่ะ ไม่อยากเปียกเลยทุกคน คือเอาแบบว่าแชมพูกับ อะไรนะ แชมพูกับครีมกับโฟมล้างหน้าไปใช้ที่ฟิตเนสใช่ป่ะ แต่ว่าไม่ได้เอาครีมนวดผมไปแล้วผมมันแข็งมากเลยอะ ทำงานเหมือนเดิม ไม่กลับบ้านญี่ปุ่นเหรอ หืม แบ่งฝนมาบ้างแถวนี้แรงสุด จริงเหรอ พี่พี่เซลนี้เขิน วันนี้ไปไหนมา สวัสดีครับ ไฮจะบินแล้ว โอ้ยคุณตูตู ยังไม่ได้ ให้กำลังใจเลย สู้ๆนะเว้ยแก ฉันเชื่อแกทำได้เว้ย คุณตูตูมาก่อนก่อน ไม่เป็นไรหรอกนะ เห็นได้รับกำลังใจเยอะมากมายจากคนว่าขอบคุณขอบคุณ เก่งแล้วเว้ย นะ โอเคมะ ตอนเช้าบ่ายฟ้าสดใสพอหกครึ่งเละเลย ตอนนี้ก็ยังตกเหรอ เอส เค のバツってたこ今日はじゅうにん来たらしい。ああ、私、えっと、昨日ライブの後にツイッターで見、見ました。えっと、あの写真めっちゃいい写真じゃないですか、私。セーブしました。 <laughs> なんか、あのオタクの笑顔は本当にすごい。なんか本当に素晴らしい笑顔と思って。
ไตตู้เก่งมาก สวัสดีจ้าเพิ่งเลิกงาน และ Nammonn เป็นไลฟ์ที่เข้ามาครั้งแรก เราตัดลงทวิต เกดบอกกลัวโดนบ้าง ขอบคุณ Nammonn ขอบคุณทุกคนครับ นี่ไง แล้วก็ เลิกทำมานะแล้วก็มาทำบ้าน Nammonn ต่อ <laughs> แซวแซวแซว เซฟไฟนะ อย่าลืมของฝากจ้า ไทตู้เก่งมาก ทำไมคอมเมนต์แรกของหมอไม้ถึงเป็นคอมเมนต์ที่พี่ไทตู้ไม่เห็นคอมเมนต์ถึงเราเลย งอนละ งอนหมอไม้ละ ไม่คุยด้วยแล้วนะ คากิโกคากิโทริคากิโกริคากิโกริอร่อยไหม คือจะบอกว่าจริงอะกินไปนานมากแล้ว เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้กัด <laughs> คือกินไปนานมากแล้วแต่ว่าเพิ่งเอามาแปะ ยังเลือกชุดงานแต่งไม่ได้เลยเนี่ย ปกติชุดงานแต่งเราต้องใส่สีที่ต้องแล้วแต่ธีมงานป่ะแบบ เราก็ไม่ควรใส่สีเข้มๆป่ะแบบสีดำอะไรอย่างงี้ ถูกไหมโปโกริซูชาชินนานี้โซนันเดสโย ไม่ได้เล่นน้ำเลยวันนี้ไม่ว่างเลย ขอบคุณที่อ่านนะครับ คนงาม <laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยงามนะ เพราะว่าสภาพเหมือนจะนอน ฝากเมจิอุ้มตัวเฟอร์กลับมาหน่อย ใช่ไหม แต่คือถ้าเกิดทำงานจ๋าก็จะร้องไห้ แต่น้ำมันเก่งที่สุด เขียนชื่อฉันยังเขียนผิด เสียใจมาก ทำไมเจ้าบ่าวสาวห้ามใส่สีขาว แปลว่าคือเขาก็คือเราอาจจะไม่ใส่สีขาวปะคือมันใส่สีเข้มไม่ได้แต่เราก็ใส่สีขาวมันควรจะเป็นของบ่าวสาวไงคือถ้าแกใส่สีขาวคือแกก็ไปแต่งงานเอง <laughs> คือแกจะแต่งงานแล้วนะ ก็ใส่แบบสีอ่อนๆอะไรอย่างงี้ปะแบบ ชมพูอ่อนอะไรอย่างงี้ ฟ้าพาสเทลอะไรเงี้ยได้ปะหรือว่าเข้มๆคือมันไม่ใช่สีดำอะก็น่าจะโอเคนะแบบน้ำเงินอะไรอย่างงี้ก็น่าจะได้มั้ง สเต็กเท่ากับชอบคนที่เขียนผิด <laughs> มองไม่จริงเกณฑ์เดินตรงเลยครับมีต้นและสมาชิกใหม่เข้าโอชาได้เลย เฮ้ยงั้นน้ำมันก็ต้องได้ fan art จากน้องเกดด้วยใช่ไหม น้ำมันมีอะไร สวยธรรมชาติคิดถึงครับ ชอบชื่อน้ำมัน เดี๋ยวสมัครติฟ้าไอแอมมาแก้ใคร เราจะรับคำขอโทษจากการเธอต้อง จะพูด tag story ก็ลืมไป จะพูดว่าทักมันในไอจีก็กระไรอยู่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาชุดนอนแล้วเบลสามพันเปอร์เซ็นต์หนูโดนโตแต่ตอนกุมภาพันธ์นิปปอนแล้วเหอะเม มันคือการแย่งซีนเจ้าสาวเขาเลยไม่ให้ร่วมงานใส่ชุดขาวโอ้ ได้ดูตีท้ายครัวยังเฮ้ยจะบอกว่าดูแล้ว เวลาหนูร้องงี้ๆมันน่ารักอะครับแล้วเพื่อนส่งลิงก์มา ถ้า มารยาทญี่ปุ่นแต่งงานต้องใส่ซอง สามสิบเค สามหมื่นเยนก็ <laughs> เออได้ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นอยู่นะ <laughs> คิดเป็นโทเค็นไงก็ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นอยู่นะ เฮ้ยไม่ใช่ร้อยห้าสิบโทเค็นด้วยซ้ำเยอะกว่าร้อยห้าสิบโทเค็นด้วยซ้ำอ๋อใช่ถูกแล้วร้อยห้าสิบโทเค็นร้อยห้าสิบโทเค็น ปู่หอเบียนคิดเมื่อไหร่จะได้เจอนะโอ้ วันที่ไป theater อาจจะได้เจอ อยากได้รูปพี่ก็เลือกมาเลยค่ะเดี๋ยววาดให้ <laughs> ขอบคุณพี่บอยงับ ตีเป็นโทเค็นเฉยไม่คือถ้าเป็นคนอื่นอะก็จะไม่ตีเป็นโทเค็นให้แต่เป็นพี่ในตู้ก็เลยตีเป็นโทเค็นให้ไง ที่ไหนครับถ้าเจอจะได้พรุ่งนี้เลยได้ปะ ใช่ไหม อยากตอนเห็นน้องใส่ชุดคิมินิโทโดเคคืออยากทักมากชอบ เฮ้ยจริงเหรอตอนนั้นใส่เดินลงไปเดินลงไปเดอะมอลล์ด้วยแล้วแบบเหมือนคนก็งงๆว่าไอ้นี่มันคือใคร ได้คำว่าโทเค็นแล้วหล่น เขาคิดเป็นเชกิ สิบกว่าใบปะอ๋อคิดว่าเชกิเหรอ ตีเป็นโทเค็นนี่มีผลต่ออันดับเลยนะ <laughs> ใช่ไงถ้าถ้าถ้าวันนั้นอะถ้าวันนั้นอะพี่แต่ตู้ไม่ถ้าพี่แต่ตู้ไม่เอาไปใส่ซอง น้ำมนต์ก็จะได้อันดับที่ยี่สิบหก แทน น้ำมนต์ก็ユニットで何も歌うか楽しみです。え、私好き、好きなユニットにいました。最初は、えっと、またあなたのことを考えてた、歌ったんですよ、私。でも、なんか、先輩の方に、え、私歌えないですよと言われて、あー、じゃあ変更できるよって言われて、えっと、ジウと変更しました。 <laughs> 本当にありがとうね。ジウ。ว้ายต้องมีคนถามแน่เลยว่าเมื่อกี้พูดอะไร แล้วคือจริงด้วยไง ถูกต้อง ฉันเอาไปใส่ซอง <laughs> ดีแล้วเชกิร้อยใบพอดี โอ้นี่ไงเชกิใบละเชกิมันเชกิเชกิเชกิน้องพันเชกิน้องพันใบละสามร้อยป่ะ สามร้อยใช่ไหม ถ้าเกิดอันนี้ก็จะประมาณกี่ใบวะ ประมาณ กี่ใบวะโอ้ยคิดเลขไม่ออกอะ สามร้อยสามร้อย สาม ร้อยใบ เรียงอะดิ ป้าขันน้ำรับภาษาไทยได้เลยครับ นี่ มีคนแปลให้แล้วชิกิน้องพันด้วยสิ ซื้อของ official มากินกำไร ชิกิน้องพันซูโมโมนะ ไม่ใช่น้องพัน ซี จี เอ็ม เฮ้ยพี่แท็ปปลาขันแล้วนี่ไง <laughs> จับไทย ไม่แต่พี่แทพี่แทน่าจะ get อยู่แล้วปะ ได้ขันสงกรานต์นะ ขันสงกรานต์ได้ไหม ทุกคนรู้ปะ วันนี้เป็นคนกินน้ำน้อยมาก คือ ทุกคนจำไอ้น้ำขวดนี้ได้ปะที่กินมาหลายไลฟ์แล้วอะมันคือขวดเดิม <laughs> ที่ยังไม่เปลี่ยน ไม่สามสิบเคมัน มันเยนไง มันมันสาม สามหมื่นเยนก็คือประมาณ ตอนนี้ได้เงินมันไอเนี้ย <laughs> เมื่อกี้งงทำไมราคามันน่ารักจัง เห็นแล้วเห็นแล้วใช่ เห็นแล้วน้ำนี้มาหลายหลายแล้วใช่ไหมคือบอกว่ามันคือน้ำขวดเดิมน่ะ ที่ยังกินไม่หมดสักที เห็นไหมคือวันนึงกินน้ำน้อยมากเพราะมัวแต่ไปกินน้ำหวาน นึกว่าเปลี่ยนขวดถูกไรไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันคือน้ำขวดเดิม คนนี้อยู่มากี่ไลฟ์แล้ว คนนี้อยู่มาหลายไลฟ์มากแล้ว ขันจริงต้องมาละ นี่ไง ไลฟ์นี้กินให้หมด ใช่ครับพ่อกำนันผมตอบไปสื่อกับไปอ๋อ ขอโทษเมื่อกี้คิดผิด ขอโทษที่ตกคณิตศาสตร์ครับผม ฟังโอเคจะร้องมาแต่แล้วพี่บอกว่าจะร้องรอแล้วก็ติดกับจิว เฮ้ย มีคนซับเพิ่มแล้วตายแล้วหลังเริ่มพูดไม่ได้แล้วภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวเจอคนแปล แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ นึกว่าน้ำขวดเดิมก่อน ไม่ คือมันไม่ใช่ มันคือ คือปกติน้ำเนี้ย คือกินหมดก็คือกินหมดแล้วก็ทิ้งขวดใช่ไหม แต่คือถูกว่ามีกินไม่หมด <laughs> ลองเปลี่ยนมาใส่กระติกไหมคะ หลอกตัวเองว่าเป็นน้ำหวาน <laughs> ดื่มน้ำหวานน้ำมากไปไม่ดีกินน้ำไม่เยอะได้ดีต่อสุขภาพ อะไรจิ๋วๆนะ แบตแดง ระวังแบคทีเรียจ้ะ เออ นั่นสิ แต่ว่าก็กินอยู่คนเดียวแหละ ลงแก้วไหม ไม่ได้ลงนานละ <laughs> คือ เข้ามาตามหาคนแซวผม <laughs> ไม่พี่ คือพี่หลิงรู้ป่าวว่าวันก่อนไอคิวในใจว่า เฮ้ย เดี๋ยวเจอพี่หลิงนะ เราจะต้องมาถ่ายคลิปนี้ด้วยกันแล้ว ด้วยซ้ำอ่ะนึกออกปะนั่นแหละพี่หลิงมากรุงเทพเมื่อไหร่เราถ่ายคลิปนี้ด้วยกันเวลายังไม่ได้ไปกินข้าวเลยที่บอกว่าเราจะไปกินข้าวกัน ทุกคนช่วยช่วยผมด้วยนะครับ จ้างให้กินน้ำเยอะได้ไหม ได้สิ น้ำเก็บไว้เดือนๆกินจะแปลกๆนะ อันนี้จริงๆมันแค่ประมาณสามวันแหละ แต่ว่าไลฟ์ติดกันเนี่ย <laughs> มันก็เลยดูเหมือนแบบ เฮ้ย อะไรอย่างงี้ นึกว่าน้ำขวดเดิมไปกรอกมา ไม่ใช่ มาครับ มาครับ นี่ เฮ้ย หรือพี่หลิงมาตามหา แฟนคลับตัวเอง ในไลฟ์นี้ อาจจะเจอคนคุ้นหน้าคุ้นตาเยอะ เยอะไหม ไม่รู้ ตำรวจลง อันนี้คือตำรวจลงของแท้ เราดูคนที่ใส่ตำรวจด้วยกันเลยครับ เมื่อคืนหลงแล้วแล้วนอนเลยไหม มันมีคนนินทาดิฉันอยู่ถึงประมาณตีสองครึ่ง ได้ข่าวมา จริงๆก็นั่งฟังอยู่แหละ ผมมาตาม Access ผมมาดูครั้งแรกของวัน ตำรวจที่กำลังจะโดนตำรวจลง จริง ตำรวจลงเมม <laughs> สายตำรวจคนนี้ตามผมทำไม สวัสดีครับทุกคนมาดูเลยโอ้โหโไม่แย่มาก เฮ้ย ไม่ได้คิดบัญชีเมื่อกี้ โกรธละมางอด้วยนะ น้ำมันต้องโชว์ที่พูดมาให้พี่ถิงฟัง original มา คนละเขตสอนอนี้ ฝั่งเธอนครบาลฝั่งหนึ่งของภูธร พี่นั่งดู ลิงไซรัปอยู่ นี่คือตำรวจลงกันจริง คือจะเช็ดหน้ายังไม่ได้เช็ดสักที เมื่อกี้เพิ่งล้างหน้าออกมา จะพูดอะไรวะ คือรู้สึกเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแต่ว่าลืม คือจริงอะไม่มีอะไรทำเว้ย จริงๆคือไม่มีอะไรทำแล้วก็เหงา คือวันนี้กลับมาถึงบ้านเร็วมาก ปกติแบบโอ้ซ้อมอะกูจะเลิกซ้อมกลับมาแบบดึกแล้วอะไรอย่างงี้ แล้ววันนี้ก็คือว่างเร็วมากอะไรอย่างงี้ แบบเราก็ว่างเร็วไง กลับมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยบ้าบอวันนี้ทำไมเราถึงว่างขนาดนี้เนี่ย แบบเหมือนคนไม่มีอะไรทำในชีวิตอะนึกออกปะ นั่นแหละ พอไม่มีอะไรทำในชีวิตก็เลยรู้สึกว่า เออ ตอนแรกก็นอนนอนนอนเล่นเล่นแล้วก็นั่งอ่านนิยายไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ แล้วสักพักหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย หรือเรานั่งไลฟ์ดีนะ แล้วนี่ก็ไถทวิตไปเรื่อยไง แล้วก็เจอแบบ เจอแบบ โอ้ไม่พูดดีกว่า ช่วงสงกรานต์ตั้งนานฉันเพิ่งมาดูไลฟ์จากเอโชลี่ลงทวิตครับ แชทอาจจะไม่ค่อยวิ่งเพราะหลบตำรวจอยู่ เหงาก็มาไลฟ์พูดกัน เอาหน้าสงกรานต์วันหยุดพักบ้าง เหงาเหมือนกันคิดถึง nammonn มาก ถึงจะใส่แว่นเหมือนน้องสตางค์ปอน แต่คนละคนกันนะคะ วันนี้มีซ้อมไหมครับ วันนี้ไม่มีครับ แต่ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปซ้อมแล้วล่ะ พรุ่งนี้จะต้อง พรุ่งนี้จะกลับไปซ้อม เอ้ย มันต้องเช็ดด้านไหนวะ คือเธอป้าเคยเช็ดแบบเช็ดเครื่องสำอางแล้วมันเช็ดลง แล้วพี่เชอบอกว่าทำไมเราถึงเช็ดลง ทำไมเราไม่เช็ดขึ้น คือมันต้องเช็ดยังไงอะ ไม่เช็ดให้ทุกคนดูดีกว่า เดี๋ยวเช็ดผิดแล้วมันจะดูแย่ เกี่ยวปะ คือแค่อยากเช็ดหน้าเฉยๆ เฮ้ย อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มันก็ดีเหมือนกันนะ อันเนี้ย ที่เช็ดหน้าเนี่ย มันเช็ดขึ้นเช็ดลงได้ด้วยเหรอ คือมันต้อง คือ <laughs> มันต้อง ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เหมือน จริงๆมันต้องเช็ดขึ้นหรืออะไรเงี้ย เขาบอกเช็ดลงหน้ามันจะเหี่ยวมั้ง อะไรสักอย่างนึงอะ แล้วคือเราก็ไม่รู้ไง เพราะว่า ความรู้แบบว่า บิวตี้อ่ะ เป็นศูนย์เว้ย คือสมมุติว่าถ้าไปออกช่องนะคะกับพี่ฮูปเนี่ย คือไม่ได้ เพราะว่าใช้ทุกอย่างผิดหมดเว้ย เหมือนเมื่อก่อน คือเชื่อป่ะว่าจริงๆคนเราอะลงรองพื้นก็คือลงรองพื้น ลง cushion คือ cushion แต่เนี้ย ลงหมดเลย แล้วคือเพื่อนเราก็ชอบพูดว่า ทำไมเราถึงลงเยอะขนาดนั้น แบบว่ามันก็ควรจะเลือกอะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็เลยบอกว่าหน้ามันแย่อะพี่ ก็เลยลงหมดเลย อะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็แบบ ฮะ เพื่อนรุ่นห้านะ ก็แบบ ฮะ ทำทำไม ก็เลยแบบ เออ ขอโทษที่หน้าแย่ ก็เลยลงหมดเลย งงไหม เราใช้ที่พ่นน้ำมันต์บนไบโอแล้วเหรอ เฮ้ย นี่เห็นแล้ว นี่เห็นแล้ว เธอเราเช็ดเป็นวงกลม เฮ้ย จริงเหรอ หรือมันต้อง มันต้องเริ่มยังไงอะ ไปเอาได้เรียนรู้ที่ถูกต้อง ช่วย ช่วยให้ใบหน้าไม่ย่นคอย เออค่ะสังเกต <laughs> เช็ดขึ้น เช็ดออกข้าง โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองพี่ชม มันเช็ดขึ้นแล้วเช็ดลายจัด daddy คิดดีๆ daddy อะไรวะ พูดเลย ไม่น่ามีอะไรจะเสียละ <laughs> daddy คิดดีๆ เย้กี่โมงน่ารักจับมือขับลงจริง ใช่ไหม เอาเอาทิมเข้าไปในตาแล้วล่ะ คืองงเว้ยว่ามันต้องแบบ เช็ดยังไงอะคือไม่รู้อะคือไม่มีความสามารถ เกิดเลยอะคือรู้สึกว่าแต่งหน้าดีขึ้นนะเว้ยแบบแต่ว่าแบบสมมติว่าเฮ้ยเราต้องทาครีมแบบยังไงหรือแบบเอาขึ้นเอาลงเนี่ยคือ ไม่รู้ว่าก็ทาวนๆไปอะมันก็ได้เหมือนกันมั้งเกี่ยวปะวะ ไม่รู้อะ คือนั่นแหละ คือควักครีมออกมาน้อยเกินแล้วหน้าใหญ่อะ <laughs> มองไม่เห็นนะไม่ใช่อะไร เฮ้ย นี่มันแห้งไฟนะขอบคุณนะพี่ก้าว ถ้าเช็ดตาพี่ปัดออกข้างเลยมากก็น่ากดหัวใจ ติดผม เออว่าติดผมจริงเลยเฮ้ย ตาดีมากอะแก ฉันไม่เห็นด้วยซ้ำ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ แอ็กซ์ เขาโปรโมทผลงานเร็ว แอ็กซ์ เห็นละ อะไรนะ Netflix ใน Netflix อะ Netflix เนี่ยจะสมัคร Netflix ใช่ป่ะ เพราะว่าอันนั้นน่ะมันอันเก่ามันตัดไปโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วแบบตอนนี้ก็ยัง ก็ยัง ก็ยัง ก็ยังตัด ก็ยัง ก็ยังตัดไม่ได้ทีไม่รู้บัตรเป็นไรอะแบบตัดบัตรไม่ได้ที่ทั้งที่มันมีเงินนะเว้ยทุกคนไม่ใช่ไม่มีเงินในบัตร คือมีเงินแต่ว่าแบบ มันตัดไม่ได้สักทีอะเออนั่นแหละแต่ว่านี่คนชื่นชม แอ็กซ์ หน่อย เรื่องอะไรนะขออีกที ยังไม่ต่อเหรอ เขินครับเฮ้ วันนี้ป้ายยาให้แฟนเขาฟังกันไม่เข้าเท้าครั้งแรกแฟนติดละ ชอบนี้ เป็นเหมือนกันมันบอกให้ติดต่อธนาคารใช่ปะต้องเครื่อง capture ใหม่ให้ไหม <laughs> แกงหิมะเดือดคืออะไรอ่ะ อ๋อเรื่องแกงหิมะเดือดตอนแรกก็มันจะแบบแกงหิมะเดือดคือแกงอะไรวะนี่ทุกคนอย่าลืมไปดูแกงหิมะเดือดนะคะ ไม่ได้อะไรหรอก นอกจากได้ใจ Accent เออจริงๆอันนี้มันก็ติดผมเหมือนกันวะเออติดผมจริงด้วย Netflix ไปดูห้องพี่จริงก็ได้ คือต้องแบบอุ้ยอยากดู Netflix วันพีซจังเลยว้ายไปดูกับพี่จริงดีกว่าก็บินไปเชียงใหม่เพื่อดู เออแต่คืออันเนี้ยงงอ่ะเหมือนแบบเห็นอะไร อะไรแยกห้องแยกห้องคือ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 พี่จริงกับนานะไม่นอนห้องเดียวกันแล้วเหรอ ใครรู้บ้าง เขินเลยติดผม <laughs> อุ้ยเดี๋ยวพูดถึงนี่ก่อน ขอบคุณวันนี้มีคนมาเล่ามา มาแจ้งข่าวว่ามี member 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 โนเมกามิ เออ สร้างคุณงามความดีให้ Nammonn ไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่า ขอบคุณนะครับ น่าจริงแกแยกห้องแล้วก็แต่มีห้องเดียว ต้องใช้เก็บซาริโอติดโอ้นั่นสิ จริงดิ แล้วนานานอนกับใครอ่ะ เพื่อนเราแบบไปรถชงรถโชว์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบนอนกับนานากัน ไม่ได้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  โอ้ยหัวยุ่งเลย <laughs> คือลืมว่าตัวเองอันนี้แล้วก็แปะเข้าที่หัวตัวเอง สบาย คนเดียว น่ากลัว มาถึงฉันเหรอ เฮ้ยทำไมหน้ามาเป็นงี้ไปแล้ว ไม่นะมัน ไม่นะเพราะมันขี้เมื่อกี้แน่เลย ไม่ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็นอนละ แล้วก็นอนคนเดียวห้องเดียวเหมือนกัน ได้ไปแยกอยู่ละ ไปนอนนะคะแม่อะไร <laughs> บายบายฮิโกได้เป่า ได้หนึ่งฮะ ใช้สเปรย์ล็อกหน้าหมาขวดม่วง เฮ้ยนี่มีอยู่อยู่ไหนวะ เอ๊ะจริงๆมันตั้งอยู่แถวๆนี้ คือตอนเนี้ยเจอแต่ขวดสีนี้ นี่คือเป็นคลิปแบบ น่าจะ ที่สุดแล้วอะ เอาสีม่วงไปเลย บ๊ายบายไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยนี่มันห้าทุ่มห้าสิบแล้วต้องไปแล้ว เพราะสำคัญที่ผมมาเที่ยงคืนแล้วกัน ไม่ได้ผมต้องไปแล้ว ผมสัญญา ทำพันธสัญญากับปีศาจเอาไว้ ว่าต้องลงไลฟ์เร็ว เพลง Nammonn จริงๆต้องมาแหละ <laughs> เลยง่วงๆเจอพี่เข้าไปไม่ง่วงละ <laughs> ง่วงเถอะ ก็มาดูครับงานอยู่นิดหน่อย รอก่อนเหรออ๋อไม่รอก่อนหรอก ชิเอลเหรอ แม่ไล่ให้ไปนอนเช่นกัน สามขวบปะ ปีศาจหน้าตาน่ารักไหมลองถามเม้นบนบนดูครับ ไม่โตลุงเหรอ ไม่คือคือโตอาจจะโต้รุ่งได้แต่ไลฟ์โต้รุ่งไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าไลฟ์โต้รุ่งได้ก็จะทำอยู่นะ บายบาย ขอบคุณพี่ก้าวขอบคุณพี่ตาขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณแอ็กแซ่ขอบคุณพี่ชมขอบคุณหมอเจขอบคุณพี่เอิญอ้าวพี่เอิญปาตอนไหน นะครับ เฮ้ยที่หนึ่งทั้งวันได้คุยแป๊บเดียวโอ้ขอโทษนะที่มาไลฟ์ดึกคือแบบนั่งแปรงฟันอยู่ คือเออใช่จะบอกว่าอาจจะมีบางคนที่แท็ก story มาไม่ได้ใช่ไหมคือจะบอกว่าเออเป็นคนกดปิดเองแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับไปเปิดให้นะ คือกดปิดเป็นหนึ่งวันถ้วนแต่ว่าเห็นพี่ชูลี่มันจะแท็กไม่ได้แล้วก็มีหลายคนแท็กไม่ได้ ขอโทษสังคม ลงเลยไม่ได้เท่ากับจะไปนอน ใช่ <laughs> บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวไว้ทำคอนเทนต์กับพี่หลิง จริงพี่แดนฟันดีนะคะไว้เจอกันวันเสาร์ไว้เจอกันวันเสาร์ครับผมตื้อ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  บายบาย